มาต่อกันที่ข้อ สิบสี่ เลยค่ะ สำหรับข้อนี้ก็เป็นการวัดความสูงของตึกโดยใช้อุปกรณ์ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์อีกแบบหนึ่งที่น้องอาจจะ ยังไม่เคยเจอในโจทย์ข้อไหนเลย มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ จันทาต้องการทราบความสูงของตึกหลังหนึ่ง จึงสร้างอุปกรณ์โดยตัดกระดาษแข็งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดดังรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ก็คือรูปนี้นั่นเอง คือเขาตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ค่ะ ขนาดก็ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร ต่อมา เขาใช้กระดาษแข็งอันเนี้ยเล็งหาจุดยอดของตึก ก็คือเล็งโดยลักษณะนี้ค่ะ คือใช้เอาฐาน ตรงกับฐาน แล้วก็เล็งให้ปลายของจุดตรงเนี้ย ไปชนกับ ยอดของตึกพอดี จากการสำรวจพบว่า ความสูงจากเท้าถึงดวงตาของจันทราเนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เมตร จุดที่ยืนเล็งยอดตึก อยู่ห่างจากตึก ยี่สิบ เมตร จงหาว่าตึกสูงกี่เมตร ก็คือตรงนี้เนี่ย ยี่สิบ เมตร แล้วก็ความสูงจากเท้าถึงดวงตา หรือก็คือบริเวณนี้ค่ะ เป็น หนึ่งจุดห้า เมตร เขาถามว่าตึกสูงกี่เมตร ตึกสูงกี่เมตรก็คือความสูงตั้งแต่ S ถึง U เลย ความสูงทั้งหมดตรงนี้ คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ สำหรับข้อนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายแน่ๆ เพราะว่า เรามีสามเหลี่ยมอยู่หนึ่งรูป อยู่บริเวณนี้ เป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กๆ ซึ่งเอาไว้มองแล้วก็ เวลาเขามองเขาจะให้ปลายหรือก็คือจุด Q ตรงเนี้ย อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน จนถึง S เลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนมีรูปสามเหลี่ยมเล็กแทรกอยู่ในรูปสามเหลี่ยมใหญ่ ซึ่งสามเหลี่ยมอันเนี้ยก็เป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายแน่ๆ เพราะว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน มันก็จะออกมาเป็น รูปหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าพี่มอง พี่วาดรูปให้น้องเห็นชัดๆใหม่ พี่จะขยายขนาดของ สามเหลี่ยมที่ใช้ดูแล้วกันนะคะ จะเห็นว่ามันออกมาเป็นรูปนี้ มันเป็นรูปคล้ายๆกันแต่ว่าพี่วาดให้ใหญ่ขึ้น วาดสามเหลี่ยมอันนี้ให้ใหญ่ขึ้น โดยสเกลอาจจะไม่สมจริง แต่ว่าน้องๆอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นตึกใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นคน แต่ว่าอย่าลืมว่านี่คือบริเวณดวงตาเท่านั้น อันนี้คือหัวคนแล้วก็นี่คือคนนั่นเอง คือความจริงแล้วเขายืนอยู่แบบนี้ แล้วก็ความสูงตึกทั้งหมดอะเป็นเท่านี้ ตั้งแต่นี่ถึงนี่ แต่ว่าสามเหลี่ยมคล้ายอะเป็นแค่สามเหลี่ยมนี้เท่านั้นนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เกิดมาข้างล่างอันนี้ อย่าเพิ่งไปสนใจมัน เราสนใจแค่สามเหลี่ยมข้างบนก่อนดีกว่า สำหรับ อุปกรณ์ที่เขาใช้ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก กระดาษสามเหลี่ยมมุมฉากอันเนี้ย ความยาวเป็น สามสิบ กับ สามสิบ เซนติเมตร ฐานอันนี้เป็น สามสิบ เซน อันนี้ก็ สามสิบ เซน แล้วก็ระยะที่เขายืนจากเท้าจนถึงตึกคือ ยี่สิบ เมตรใช่ไหมคะ คืออันเนี้ยเป็น ยี่สิบ เมตร แล้วถ้าตรงนี้ ยี่สิบ เมตร ก็แปลว่าจากตาจนถึงบริเวณเนี้ยก็ ยี่สิบ เมตรเหมือนกันนั่นเอง ทีนี้เราก็ มาดูกันที่สามเหลี่ยมด้านบน พี่บอกว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่ามันมีมุมนี้เป็นมุมร่วม ทั้งสามเหลี่ยม รูปเล็กนี้แล้วก็สามเหลี่ยมรูปใหญ่ มีมุมจุดอันนี้เป็นมุมร่วม ทั้งคู่มีมุมฉากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็เท่ากัน เรามาช่วยกันหาอัตราส่วนเพื่อหาความสูงช่วงนี้กันดีกว่าค่ะ พี่สมมติให้ความสูงความสูงช่วงนี้เป็น x แล้วกันนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า ด้านตรงข้ามมุมถูกแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมถูก ด้านตรงข้ามมุมถูกของรูปเล็ก ก็คือตั้งแต่ความยาวตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็เป็น สามสิบ เซนติเมตร ส่วนของมุมถูกของรูปใหญ่ สามเหลี่ยมรูปนี้ด้านตรงข้ามมุมถูกก็คือความยาวทั้งหมดตรงนี้หรือก็คือ ยี่สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร เมื่อเปลี่ยนเป็นเซนก็คูณหนึ่งร้อย หน่วยก็จะออกมาเป็นเซนแล้ว ต่อมามาดูกันที่มุมจุดค่ะ ด้านตรงข้ามมุมจุดของสามเหลี่ยมรูปเล็ก คือ สามสิบ เซนติเมตร ด้านตรงข้ามมุมจุดของสามเหลี่ยมรูปใหญ่คือ x จากนั้นก็แก้สมการอันนี้เพื่อหาค่า x ค่ะ สามสิบ กับ สามสิบ ตัดกันไป เพราะฉะนั้น x เดียวก็ต้องเท่ากับ ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย เซนติเมตรใช่ไหมคะ หรือก็คือ สองพัน เซนติเมตรนั่นเอง ตอนนี้เราก็เลยได้ค่า x ออกมาแล้วค่ะว่าเป็น สองพัน เซนติเมตร สองพัน เซนติเมตรก็คือ ยี่สิบ เมตรใช่ไหมคะ x เท่ากับ ยี่สิบ เมตร แต่ว่าสิ่งที่เขาถามอ่ะไม่ใช่แค่บริเวณ x ตรงนี้ค่ะ เราย้อนกลับมาดูที่รูปนี้กันเลย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าความสูงตั้งแต่ S ถึง T อ่ะเป็น ยี่สิบ เมตร ลองมาเทียบรูปดูนะคะ คือความสูงตั้งแต่บริเวณตาจนถึงยอดตึกอ่ะเป็น ยี่สิบ เมตร แต่ว่าเรายังเหลือความสูงส่วนนี้ ซึ่งตอนนี้เรารู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดเลข เพราะว่ามันก็คือความสูงตั้งแต่เท้าถึงตาของจันทานั่นเอง เพราะฉะนั้นความสูงตรงนี้ก็เลยเป็น หนึ่งจุดห้า เมตร โจทย์ข้อนี้ถามความสูงของตึก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตอบก็คือความยาวตั้งแต่ S ถึง U หรือก็คือ ยี่สิบบวก หนึ่งจุดห้า คำตอบก็เลยออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตรนั่นเอง สำหรับข้อนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายค่ะ เขาใช้อุปกรณ์สามเหลี่ยมมาทำให้เกิดสามเหลี่ยมคล้ายสองรูปก็คือสามเหลี่ยมของเขา แล้วก็สามเหลี่ยมที่เกิดจากตาของเขาถึงบริเวณนี้ แล้วก็ไปถึงยอดตึก เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายสองรูป เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งอัตราส่วนของด้านที่สมในกันออกมาได้ จากนั้นก็แก้สมการหาค่า x แล้วก็ได้ความสูงของ เอส ที ออกมา จากนั้นก็นำ เอส ที ไปบวก ที ยู จนได้ความสูงของตึกออกมาค่ะ
อืม